ผู้โดยสารครับ อย่าทำกูเสียเวลาไอ้เหี้ยเราต้องไปวัคซีน คำสั่งจากรัฐบาลสหรัฐเลยด้วย
มึงเอาทองแปะไว้บนหลังคารถไฟก็ได้มึงเอาทองทอง
ทองหรือถ่าน
ทอง ไอ้ถ่านวะเดี๋ยวกูมีที่นั่ง VIP ให้สำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับ
นั่งหน้ารถอะดิ
นี่
โอ้โห
อ้อลืมแนะนำอันนี้ เราลืมแนะนำอันนี้สถานรถไฟขอต้อนรับสู่สถานรถไฟกองกอยไอ้รถไฟคนคอนนะครับ ที่นี่เราไม่มีความสะดวกสบายอะไรของทุกท่านทั้งสิ้นจบ
อ้าวบ้านข้างหน้าโอ้โหมีศพหมาเพียบเลยเฮ้ยศพหมาตัวใหญ่
ไอ้พัดน้ำลายไหลแล้วเห็นศพหมาไอ้พัดจะกินหมาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปเวียดนามก็ได้เหี้ยเดี๋ยวกูไปซื้อมาให้ ไม่มีใครซื้อ snake oil เลยเหรอ
สุนเราเยอะจัง
โอ้ snake oil ถ้ามึงโดบได้5-6 ขวดนี่แม่งยิ่งกว่า The Flash
ผู้โดยสารครับออกจากที่นั่งนะครับ
เราจะเก็บถ่าน
ขับเอง
ข้างหน้ามี ข้างหน้ามันมีบ้านถ่านจะเก็บหรือว่าหรือพอก่อน
ไม่ต้องก็ได้ฐานเราแบบฐานเราแทบจะทำให้คนติดคอตายได้แล้ว
ไปไปไป let's go เร็วๆ ไม่ใช่มันต้อง
เฮ้ย
นี่มึงต้องถือแบบนี้แล้วกด E โอ้โหตายหาหมดเลย
หมาไอ้เหี้ยหมาอะไรน่ะ
หมอ
อะไร
เป็นหมอ
ฮะ หมอว่าเดอะฟักว่ากูตายนี่หว่าคือ
อ๋อมึงมาเหรอ
อุ้ยอุ้ยคือ
ครับ
หลังเข้าหลังเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้เหี้ยโอ้เหี้ยอะไรนะโอเคแล้วทำไมมีหมาเต็มตัวเหี้ยนี่
ทำอะไรเนี่ย ดูรถดิรถ
แขนเป็นราวตักเนื้อเลยเหี้ย
กัปตันระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้โหเหี้ยยิงมันดิ โอ้ยเหี้ย
I'm a go-getter, God cheddar, slice it up and then I put it on the sandy with the bank teller, swerving.
เอ้าไอ้เหี้ยกูตายกูโดนอะไรกูโดนระเบิดเลย
มี bandage มี bandage เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไป
ไอ้เหี้ยของกูแตกกระจายเต็มห้องเลยอย่าเก็บของในห้องนั้นนะก่อน
ชุบได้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 
ชุบหน่อยอย่าเก็บของในบ้านนั้นนะอย่าเก็บของในบ้านกูอยู่นี่ไอ้เน่กูอยู่ที่รถไฟเร็วกูอยู่ที่รถไฟอย่าเก็บไรเฟิลนะกด E เพื่อนกด E กด E ถือ bandage กด E ที่ bandage ปล่อยวาง bandage แล้วกด E ที่ bandage ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ของเลยกูเป็นคนยิงแท้ๆ
ระวังนนระวังหลังหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวใครตายตรงนู้น
ตายกูตายช่วยด้วยช่วยด้วยพัดมึงไปเก็บไปเด็กกูอันหนึ่งเราชุบให้หน่อย
มาแล้ว
แป๊บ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 อยู่ไหนอะอยู่ไหนเนี่ย
กระสุน
ตะโกน
แอะ เชยไม่มีถุงมือเนี่ยเพิ่งรู้
เย่
อุ้ย bandage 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 กูเจอ bandage แล้วพวกมึงรอดแล้วไอ้พวกคนตาย
ไอ้เหี้ยพูดแล้วไม่ให้เกียรติกันเลย
พูดเหี้ยเลย
ไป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 รีบหน่อย
อย่าพึ่งทิ้งกูเลยเหรอหรือไง
เฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้ขึ้นซอมบี้ขึ้น
จะออกกันแล้วเหรอหรือไง
รีบมาเพื่อนทุกคนจะตาย
กูมีเหี้ยติดตัวเลย
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ทุบดิทุบ
นะครับ
ตายจะตาย
เอาของติดตัวทุบดิ
ชิบหายกูไม่มีพัวชิบหายแล้ว
พวกกูหายไปไหนไม่รู้
ไอ้กัปตันเร็วๆ
กูลังเดินกลับกูลังเดินกลับ ขับก็ขับออกไปก่อนเลยนิดนึงขับออกไปก่อนเลยขับออกยื้อๆไปก่อนเลย
เดี๋ยวขึ้นหลังคา
เช็ดแค่เราผ่านทุ่งโจรพอดีชิบหาย
จะตาย
โอ้ย
นะฮะหมดนะครับทุกคน
ตายจะตายละ
โอ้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 
อย่าทำกูว่าอย่าทำกูอย่าทำกู
อย่าทำแบบนี้
ไอ้เหี้ยกูมาช้าไอ้เหี้ยชิบหาย
เหี้ยพี่ช้าไปพี่ตายหาหมดเลย
ช้าไปกับมึงช้าไป
โคตรช้าเลย
ไอ้นี่มึงจะเล่นมาเล่นนี่จะเล่น
มาเล่นดิ้นหน่อยเหี้ย
หัน
ลาก่อนไอ้นี่เหี้ย
ลาพ่อมึงเลย
สุลูกโม่สุลูกโม่สุลูกโม่เดี๋ยวกูยิงให้
ซื้อถ่านซื้อถ่านซื้อถ่าน
ลูกโม่กับกระสุนเดี๋ยวกูซื้อกระสุนเองมึงซื้อลูกโม่เดี๋ยวกูซื้อกระสุนเอง
แล้วกูซื้อเหี้ยอะไรอีกเอากูไม่มีตังค์แล้ว
นี่แหละกูแบบเดี๋ยวกูจะทำประโยชน์ให้กับลูกโม่อันนี้อย่างแน่นอนโอ้ยไม่ถูกต้องตามหลัก
โอ้ยเหี้ยคนได้ภาษาไทยกลางภาค0 คะแนนไม่ต้องพูดหรอกไอ้สัส
โอ้ยพูดมากไอ้เหี้ยเป็นคนดำไม่แวะแล้วกูบอกไม่แวะกูบอกไม่แวะกูบอกไม่แวะ
เลยทิ้งเลยทิ้ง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 
ดูกูตาหน่อยเรียบร้อย
ลาก่อนไอ้เหี้ย
ไปเอาศพมันก่อนไหม
แล้วดูซอมบี้
ไหวอ่ะพี่ไหวอ่ะกูถามจริงเถอะ
ไอ้พัด
หมดแล้ว
ขับรถไปเรื่อยๆขับรถไปเรื่อยๆโอ้โหไอ้พัดเลย
ตีตีตี
พี่ไปอยู่
กูตกรถกูตกรถไอ้เหี้ย
กันตีช่วยกันตี
ช่วยตีช่วยตีลุมกันที่
ไว้กัปตันกัปตันว่าเราเปิดแบงค์ไหวเพื่อนว่าเราเปิดแบงค์ไหวมา
โอ้ยเหมือนนี่ตัวปัญหาจริงเลยใครมี bandage ไหมใครมี bandage ไหมอ๋อศพมึงว้าไปที่รถแล้วไม่ไหวไอ้พัดไม่ไหวกระสุนกูเหลือ3 นัดพัดไม่ไหวพัด
เอ้ยมันหมาป่ามันหมาป่าไอ้เหี้ยมันหมาป่าไป
โอ้ยกูจะแปลงร่างคนมาป่าได้ไง
ยึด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 ชิบหายแล้วตัวเหี้ยแหละ
โอ้ยเหี้ยแฉดกีกาแฉดหมาป่า
ไอ้เหี้ย
อันนี้เราจะตายหากันหมดไอ้เหี้ยตายกันหมดจริง
เรือไอ้นี่
แล้วมึงเข้าไปเคลียร์ทำไมไอ้พาดโอ้โหแล้วกูบอกว่ากูมีกระสุนนัดเดียว
นัดเดียวก็เฟี้ยวได้
โดนซอมบี้บันไซใส่
เย็ดแม่
มันวิ่งอัด
แล้วมึงเดินเข้าไปทำไมกูเห็นมึงเดินเข้าไปในเมืองไม่ฟัง
มึงขับไปไหนนี่มึงขับไปไหน
เราไปเลยดีกว่ากูว่าอย่าจอดเลย
หมาป่าไล่หลังมาไอ้กูจอดได้ไง
หมาป่าไล่หลังมา
หมาป่าพ่องั้นนะมันหลุมหลบภัยเยี่ยมันไม่มีหมามันไม่ตัวมันมีป้อมปืนยิงอยู่มันเข้าไม่ได้
ไม่เอาไอ้ชิบหายกูตกว่าเดี๋ยวไป มาชาพนักกิจศพไปแล้วกัน
พวกมึงรอกูได้ไหมพวกมึงรอกูได้ไหมพวกมึงรอกูได้ไหม
ทำไม
ได้
กูต้องเดินประมาณ10 โลเนื่องจากไอ้นี้ขับรถไฟ overcook ไปไหนไม่รู้ไปทำไมกูเห็นมึงเดินเข้าไปในเมือง ไม่ฟัง
มึงขับไปไหนนี่มึงขับไปไหน กัปตันกัปตันกัปตันก็คืออะไรรู้ไหมไอ้เน
กัปตัน
ไอ้เนแม่งขับรถเลยเมืองด้วย
ไม่แล้วกูไม่อยู่ไงกูไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่คือแล้วอะไรรู้ไหมเมื่อกี้ที่กูขับหนีกูต้องหนีเว้ยไม่งั้น
มันต้องหนีแมวบู๊ไปไอ้เหี้ยไม่ถ้าไม่หยุดก็โดนกระทืบไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าหยุดในเมืองอ่ะหยุดในเมืองจะปลอดภัยเว้ยเพราะมันมีป้อมปืนยิงให้อยู่
รับประกันไม่ได้
รู้ไง
รับประกันได้
รับประกันได้
หมาป่าตาย
กูไม่รู้พวกกูไม่รู้โอเคไหมพวกกูไม่รู้
แล้วเดี๋ยวนะทำไมกูไม่เจอพวกมึงทำไมกูไม่เจอพวกมึงที่อยู่ตรงเมืองวะไปไหนแล้ววะทำไมกูเห็นมึงเดินไม่ฟัง
ขับไปไหน ขับไปไหน
กู
ขับเลยมาแล้ว
ไอ้ควายเนี่ย
คุณหมอศพคนที่ทำให้เราไอ้นี่รถไฟหนักมากเกินไปเราต้องทิ้งศพลงไป
ไอ้ปั้น
โยนเลยโยน
เอ้าแล้วโยนหาพ่อ
เอาไม่เคยดูพัสโลตอนโควิดระบาดไอ้เหี้ยมันไม่กินมุกกูฮะ
แล้วคือหมออ่ะแม่งตายหานั่นน่ะมึงถือหมออยู่
ไอ้ปั้นดีดติ่งกันนิ่งกันนิ่งกันนิ่งกัน
นี่กูมาเนี่ยกูขี่ม้าเนี่ยโมไอขี่ม้าขาว
อันนี้มันคือปกติอันนี้คือปกติ
แล้วฟ้าผ่านี่ไม่นับว่าฝนตกเหรอ
ก็ฝนตกไง
ฟ้าผ่าป่าวะ
เฮ้ย เทพเจ้ามาแล้ว
เอ้ยพวกมึงนี่นะสุดยอดจริงๆไอ้ที่มาเอามา
ไม่เกี่ยวนะ
มาเอาเนี่ย bandage เนี่ยมาเอาเนี่ยมึงจะเอาไหมฮะ
กัปตัน
มีโจร
เดี๋ยวกูลากหัวคมๆให้ขับไปเลยเดี๋ยวกูลากหัวคมๆมาไปเก็บศพมันมาไปเก็บศพมันมาได้ตัวละ35 บาทนะอยู่นิ่งๆก่อนโป๊จอดก่อนดิโบร
นิ่งๆจอด
แล้วมึงไม่อยู่นิ่งๆวะนะกูยิงไม่โดนเลยนะน่ะ
อุ้ย
ตายกูไม่ชุบนะพัดตายกูไม่ชุบนะอ้าวตายกูไม่ชุบ อ้าวตาย
เฮ้ย
แล้วกูไม่ชุบจริงไง
ตัดล็อกมากู
เฮ้ยกูไม่ชุบจริงนะพัด
ไม่เป็นไร
มีนัดเดียวก็ยังจะซ่ารีเวอร์เวอร์ไม่มีกระสุนเอาใครเอา
กูเอา
เอา
โยนทิ้งเลยเฮียสมนั่นเกลียดชิบหาย